ดีครับพี่
สวัสดีครับราชบุรีสเตชั่นนะครับคนบ้ารถไฟมา
ตี 5 ครั้งนะครับ ถ้ารถมาจากทาง กรุงเทพนะครับ หรือว่ามาจากทางเหนือนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ถึงที่ สถานีบ้านกล้วยนะครับ รถธรรมดาครับขบวนที่261ครับกรุงเทพหัวหินนะครับ มาแล้วครับ ขบวน261นะครับ ตอนนี้ก็ 12:53 น.นะครับ มาถึงราชบุรีขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ40กว่านะครับ วันนี้มีแอดหนองปลาดุกกับแอดเพชรบุรีนะครับ มากับขบวนนี้นะครับ เอาละตอม4110นะครับ พี่หนอมนะครับ ดีครับพี่
สวัสดีครับ ราชบุรีสเตชั่นนะครับคนบ้ารถไฟมาแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
โอ้ ตู้เท่นะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็น
ทางไหนพี่
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่261รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีหัวหินนะ
โอ้ฝั่งนี้ร้อนนะ ต้องหา เดี๋ยวไปเดิน ดูที่ยังว่างครับ ฝั่งนี้ร้อน
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีหนองปลาไหลและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไป
<laughs> สถานีก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
คนบ้ารถไฟ
ได้ข่าวว่าช่างหายไปอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนหลายชุดมากครับ ไม่ยอมเสร็จสักทีนะครับ